สวัสดีครับ นะครับกับผมนะครับจ่าสิบเอกชัยวัฒน์เอี่ยมละอ นายอำเภอปากพลี วันนี้นะครับได้นำคณะ นะเจ้าที่จากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอปากพลีนำโดยท่านอาลีนะครับพนักงานอำเภอพร้อมด้วยทางพนักงานตำบลนะครับ แล้วก็เจ้าที่จากพัฒนาชุมชนจังหวัดนครนายกนะครับ มาตรวจเยี่ยม กลุ่มทำไม้กวาดนะครับ บ้านเนินสะทอนหมู่ที่3ตำบลโคกกรวดอำเภอปากพลีในวันนี้นะครับนะฮะ กลุ่มนี้นะครับก็คือได้รับการสนับสนุนเงินทุน จาก กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีของ จังหวัดนครนายกเรานะครับนะฮะได้ นำเงินทุนนั้นมาจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์ในการทำไม้กวาดนะครับ แล้วก็มี กลุ่มอาชีพนะครับ ตรงนี้จำนวน 14 ครัวเรือนนะครับนะฮะ ก็เป็นการสร้าง อาชีพสร้างรายได้ สำคัญก็คือให้ครอบครัวอบอุ่นนะครับ ได้อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา พ่อแม่ลูกนะครับ แล้วก็ยังเป็นกิจกรรมที่เสริมสร้างความรักความสามัคคีของหมู่บ้านด้วยนะครับนะฮะรายได้เดือนหนึ่งก็ตกประมาณ 3,000 ถึง 4,000 บาทต่อครัวเรือน ซึ่งถือว่าไม่น้อยเลยสำหรับ หมู่บ้านเล็กๆอย่างเรานะครับนะฮะในสมุทรอย่างนี้นะครับนะฮะ
กองทุนพัฒนาบทบาทสตรีจังหวัดนครนายก สร้างโอกาสให้สตรีเข้าถึงแหล่งเงินทุน เกิดการสร้างอาชีพ สร้างงานสร้างรายได้ให้กับสมาชิกและครอบครัว ส่งผลให้มีคุณภาพชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น มีหนี้สินลดลง มีการเรียนรู้การบริหารจัดการชีวิตตนเอง สร้างการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม เกิดการสร้างเครือข่ายการพัฒนาของสมาชิกสตรีภายในชุมชน เชื่อมโยงให้เกิดการพัฒนา ต่อยอดกระตุ้นเศรษฐกิจฐานรากในระดับครัวเรือน ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญของการสร้างความเข้มแข็งให้กับชุมชน
ดิฉันเป็นอนุกรรมการกลั่นกรองโครงการกองทุนพัฒนาบทบาทสตรีนี้ ก็มีชุมชนของหมู่ที่3ตำบลโคกกรวดนะคะ ได้มากู้แล้วก็ประสบความสำเร็จ ในการดำรงอาชีพประกอบอาชีพ ซึ่ง ถือว่าชุมชนเราก็ได้มี อาชีพรองรับ นะคะ ซึ่งเป็นอาชีพเสริม แล้วก็ทำให้ความ กินดีอยู่ดีของชุมชนเรานะคะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ขยายไปในชุมชนหลายๆหมู่บ้านอีกนะคะ
กองทุนพัฒนา บทบาทสตรี จะพาสู่อนาคต หนักหนาสาหัสเท่าไร ก็ไม่เห็นกลัว ยังคงก้าวไป ความฝันที่มีแม้จะไกล จะไปให้ถึงสักวัน จะก้าวไปมองวันที่สวยงามอย่างภูมิใจ
ดิฉันนางอังกฤษกองสุชาติ และก็สมาชิกอีก2คน ชื่อนางวรลักษณ์บัวศรีแล้วก็นางพรพันธ์บัวศรีต้องขอบคุณกองทุนบทบาทสตรีที่ได้เงินทุนมา 200,000 บาท และก็ให้ชาวบ้านทุกคนที่เข้ามาร่วมกลุ่มได้มีอาชีพมีรายได้อันละ8 บาท และต่อเดือนจะมีรายได้ถึง 2,500 ถึง 3,000 ต่อเดือนต่อ1คน และก็หักออกจากที่ข้าพเจ้าไปส่งที่ฉันไปส่งมาก็3คนก็ตกประมาณ 30,000 ซึ่ง ทุกคนต้องได้กันทุกคนเดือนละ 30,000 ต่อเดือน แล้วก็ชาวบ้านไม่ต้องไปทำงานนอกหมู่บ้าน แล้วก็ผู้สูงอายุมีรายได้มีอาชีพทำค่ะ แล้วก็ไม่มีการตกงาน แล้วก็ไม่อด แล้วก็ได้กินกันตลอด เพราะว่าเป็นงานที่ว่ามีรายได้ตลอด กองทุนพัฒนาบทบาทสตรี
หมู่ 3 บ้านเนินสะทอน
ตำบลโคกกวด เฮ้